นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ก็การเนี่ยเป็นวันสำคัญ ทางพุทธศาสนาของเรา เป็นมาประจบครบรอบอีกแล้วคือวันมาฆบูชา ที่พวกชาวพุทธพุทธบริษัทของเราทั้งหลายก็ได้เคยทำมาเป็นประจำไม่ได้ขาดทุกปีทุกปีมา ทั้งไกลทั้งไกล หรือเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนาของเรา ว่า ตามหลัก ก็เป็นวันที่ ปฏิโมกข์ ว่าวันปฏิโมกข์ วันมาฆะนี่ คือ วันจะลงจะลงคาสันนิบาต คือพร้อมด้วย ภิกษุ องค์พร้อมด้วยองค์สี คือภิกษุ ที่บวช ด้วยเอหิภิกขุสัมปทา พระพุทธเจ้าเป็นผู้บวช แล้วก็ เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด แล้วก็บ่ได้มานัดหมายกัน มารวมกัน ลงโบสถสังฆกรรมพระพุทธเจ้า นี่เป็นถือเป็นวันสำคัญ ถือว่าเป็นวันมาฆะ แล้วพวกเรา วันนี้ก็เป็นวันที่ ตอนเช้ามาจากบาททางเหินนั้น ผู้รับศีลแปดก็มา โบสถก็มา ประจำ แล้วก็ตอนเย็นก็มีการ เวียนเทียน หรือถึงคุณ พุทธธรรมพระสงฆ์นี่ละ วันสำคัญนี่ละ พวกเข้าทั้งหลาย บ่ถิ่มบ่ว่าง บ่ปะบ่ปล่อย เป็น ตันติประเพณี สืบไป ถ้าพวกเรา ถิ่ม ว่าง ปะปล่อย ปั้นเช่นนี้แล้ว พวก ลูกหลานของเรา ผู้ที่สืบเรา เขาก็สิบ่รู้จักว่าเป็นวันนี้หยัง มื้อนี้เป็นวันหยังเขาบ่รู้จัก ก็ สืบกันมาเข้าเรื่องนี้เนื่องจากพ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายของเรา ทำสืบสืบกันมา พวกเราก็เอา เหตุข้องพ่อแม่ของเรานะ ก็ทำสืบตามต่อมา วันนี้ก็จะเริ่มมาถึงพวกเราเดี๋ยวนี้ เราก็จริงว่าปะลูกหลานของเราที่เกิดมาหลัง ก็จะทำต่อต่อไป ก็จะรู้จักว่าเป็นวันสำคัญมือนี้ ทอดไปทอดไปทอดไป จนตลอดพุทธ สิ้นศาสนาพุทธนะ ห้าปล่อยท่าว่างแล้วก็ ถิ่มไปเลยปังไปเลย จักกระไดเป็นวันไหนจักกระไดเป็นวันมาฆะจักกระไดเป็นวัน วิสาขาจักกระไดเป็นวันสำคัญจักกระไดเป็นวันศีลวันป้อนบ่จักสละเออ ขาด เหมือนทางไป วันธรรมสมณะก็บ่รู้จักวันวัดธรรมสมณะก็บ่รู้จักเพราะพวกเขาเป็นผู้ถิ่มผู้ปล่อยผู้ว่างผู้ปะผู้ว่าเอา ผู้ทอดถิ่มศาสนา ศาสนาก็แปลว่าคำสั่งสอน คำสั่งสอนคำสั่งสอนของผู้รู้ยิ่งเห็นจริงคือคำสอนพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่คนรู้คนเห็น เมื่อรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่คนรู้คนเห็นแล้วเอาธรรมที่รู้ยิ่งเห็นจริงเนี่ยมาสอนประชาชนมาสอนโลก เอาของจริง คือได้ของจริงแล้วพระเจ้าก็จริง บ่จริงไป บ่จริงสัตว์โลกหรือบ่จริงมวลมนุษย์ เพิ่นไม่ได้เอาแต่เฉพาะเพิ่นเพิ่นรู้ยิ่งเห็นจริงแล้วเพิ่นไม่ได้รอดกลับไปนิพพานเลย พระองค์ยังเมตตาพวกเราอยู่ นะ ถ้าพระเจ้าบ่เมตตาพวกเราแล้ว พวกเราอาจจะไม่รู้จักอย่างเลย ว่าได้เป็นไหนวันนั้นวันนี้ก็บ่จัก บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ก็บ่จักแค่ตรงไหนไปตกนรกก็บ่จัก นรกมีกี่หลุมก็บ่จักสวรรค์มีกี่ชั้นก็บ่จักแค่จังไหนไปเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นอสุรกายทำบาปไปอย่าง เขาสิบ่จักทำบุญนี่อย่างไปสวรรค์แต่ละชั้นชั้นนั้นชั้นนั้นชั้นนั้นก็จะบ่รู้จัก เดี๋ยวทำปฏิบัติทำจังไหน จังไหนละที่เหลือก็ ตัดภพตัดชาติได้ก็บ่รู้จัก ได้ชั้นโสดา ได้ตัดภพตัดชาติได้ก็บ่รู้จักยังเหลืออะไรก็บ่รู้จัก สกทาคา ยังกีชาติที่ภพก็บ่รู้จักและอนาคา ไปพ้มก็บ่รู้จักแล้วน้ำตาไปนิพพานก็บ่รู้จัก เพราะบ่มีผู้สอนพระพุทธเจ้าก็สอนไว้ เหตุนั้น พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่สอนโลกไว้ พอพระองค์รู้แจ้งเห็นจะกระทำแล้ว พระองค์ก็นอนนิ่งเพราะเมตตาสัตว์โลก ว่าสัตว์โลกมันมืด มิตรโลกล้วนๆนี่มันบ่งจักว่าศีลหาคือจังไหน ป่าหน้าที่หน้ากาไม่ไหนป่าคุณที่ไหนบ่รู้จักเลยล่ะเพราะมีผู้สอน อันนี้ต้องมีผู้ชี้แนวทาง ผู้ชี้แนวทางผู้แนวทางที่ถูกต้อง ผมชี้แนวทางที่เขเขผิดผิดพลาดพลาด แนวทางที่บ่ถูก ผู้รู้ยิ่งเห็นจริงนี่ชี้ทางถูก ไม่มีผิด พระพุทธเจ้าไม่เคยชี้ทางผิดแม้ความทุจริตนิดเดียวก็ไม่มี แต่ธรรมพระพุทธเจ้าไม่สูญเหมือนกัน ธรรมพระพุทธเจ้าไม่เคยสูญยังบริบูรณ์อยู่เต็มที่ ก็เพราะธรรมวินัยพระองค์ตรัสว่าเป็นครูเป็นศาสดาสอนพวกเราเมื่อพวกนิพพานไปแล้ว นี่พวกเราพวกนิพพานไปแล้วเราก็ยังประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย คือว่าศีลธรรมที่พระเจ้าสอนไว้อย่างนี้ นี่แปลว่าเรา ไม่ทิ้งคำสอนแต่เราเดินตามรอยยุคลบาท มีผู้รักษาศีล มีผู้ ทานมีผู้รักษาศีลก็มีผู้ภาวนาอยู่ ครบอยู่ แต่ว่ามากน้อย แต่ว่าคนเรามันมีสองที่ว่านะมีสองคน ไม่ใช่ว่าสองคนผู้หญิงกับผู้ชายหรอก มีคนดี และคนชั่ว คนดีมีอยู่ทั่ว คนชั่วก็มีอยู่ไม่น้อย ร้อยต่อร้อยเสมอกัน โลกปิ้นหันตะวันปิ้นตัวคนชั่วปิ้นดีคนดีปิ้นชั่วก็มีอยู่ทั่วสารทิศเหมือนกัน นี่จะว่า พระเจ้าสอน สอนนี่ ผู้ที่ไม่สอนมีไหม ผู้ที่ไม่สอนก็มี เพราะเหตุใดเพราะสอนแล้วเขาไม่เอา จะสอนอยู่วันนี้ตลอดวันเขาก็ไม่เอาเขาไม่เชื่อ พรุ่งนี้สอนอีก ไม่เอาพรุ่งต่อไปสอนอีกก็ไม่เอาพระเจ้าว่าถอดสะพาน ถอดสะพานยังไง สอนแล้วเขาก็ไม่เอาเนี่ยเออ มันมืด มืดจนมันหลง หลง หลงจะลงจากบาปก็เชื่อไม่เชื่อเป็นบาปเป็นบุญอะไรหรอกเชื่อเราคนเดียว เชื่อกิเลสของเราเราทำชั่วไปแล้วก็เชื่อคนชั่วของเราเนี่ยเชื่อการกระทำของตนเนี่ย เพราะมันหนัก พระเจ้าก็ไม่สอนเหมือนกัน ผู้ที่ควรสอนได้ ผมก็ช่วยสอนจะอุปมาเหมือนดอกบัวสีเหล้าสีเหล้านั่นแหละใครๆก็รู้จักว่าดอกบัวสีเหล้าคืออะไร นั่นแหละ เออ บางคนก็ได้ฟังพักเดียว นิดเดียว ก็ เข้าใจเลย ก็เหมือนพระ อาจารย์ สอนพวกโมคคัลลาสารีบุตรแต่ยังเป็น มนุษย์อยู่นั่น ว่า ไปพบอยู่กลางทาง อาจารย์เสบิณฑบาต เออ สมณะรูปนี่สวยงาม กิยาปาเทมนยา แต่ที่บวชแต่น้อยคือว่าคือว่าต่างคนต่างเบียโลกเลยต่างคนต่างแสวงหา นะผู้หนึ่งผู้ใดพ่อผู้ใดพ่อสมณะพ่อบอกกันในห้องบอกกัน เฮ้ย ไปพ่ออาจารย์สิ มาไปเป็นคู่ท่าน ที่แรกก็บิณฑบาตก็ค่อนถามออกมาหน่อยยังถามเลย เป็นคู่เล่าแต่ พระพุทธเจ้าเลยสมณะโคตมเลยเออเนี่ย การสอนไหน เยธรรมาเหตุภวะ เพราะว่า ว่าว่าคนนี้ละว่าจะ น้อยๆคนนี้ละ ผู้ใดฟังเข้าใจเลยนี่ ในบรรลุเลย แต่นี่ถ้า นี่ผู้ผู้ผู้ที่มีวาสนาบารมี พอแล้ว แต่ง่ายคือบัว เราที่หนึ่ง ผู้ที่สองประเทศอีกเออเทศที่หนึ่งไม่เข้าใจเทศอีก เทศอีกประเทศอีก ค่อยเข้าใจไป บัวเราที่สามก็เทศอีกยังไม่เข้าใจกับอุปมา เอาอย่างนั้นอย่างนี้อุปมาเหมือนอย่างที่นะ เออเหมือนอย่างที่ยกมาให้ฟังเทียบกันเออ เราทำความดีคืออย่างที่ละเหมือนกับอันนั้นนะ พันยกก็ต้องหันมาเทียบโอ้ค่อยเข้าใจไป ค่อยเข้าใจไป พวกเราเข้าไปอ่ะ สอนแล้วสอนเล่า เออ ก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ แต่อาจจะเข้าใจ ก็ได้หรืออาจจะไม่เข้าใจก็ได้พวกเราพิเศษ เออ เพราะว่าจะเป็นเงี้ยเตาหรือเงี้ยป่า ก็ได้มันจะจมมันจะเลิกอยู่แต่อันนี้แต่ว่ายังพอแก้ง่ายเออ นั่นแหละพุทธอุปมาจังซี่ละ บุคคล เรานี่ อยู่ในโลกนี้มันมีอย่างที่จริงๆเออ เพราะบารมีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เออ คิดตรงแค่ว่า บางคนก็ มีวาสนาสูงต่ำ แต่ท่านก็ถ้ามันมีสูงมีต่ำเหมือนกันก็มันก็เสมอกันหมดทั่วโลก นี่มันสูงต่ำ กว่ากัน เออ มันสูงต่ำกว่ากันบางคนก็เป็นนายกรัฐมนตรีบางคนก็เป็นพระเจ้าอยู่หัว เออ บางคนก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นคหบดี เออร่ำรวยทรัพย์สมบัติ บางคนก็มีทั้งทรัพย์สมบัติมีทั้งยศทั้งเกียรติ บางคนก็ต่ำลงมา เออ บางคนก็ต่ำลงมาเพราะปานกลาง บางคนก็ว่าเป็นเจ้าเป็นนายน้อยลงมารับลงมารับลงมารับลงมา จนเป็นคน หาอยู่หากินจนเป็นคนทุกข์ให้เข็ญใจ ขอ มูขอกินจนเป็นคนหูหนักตาบอดคนปากตื่อปากคำ แล้วบารมีของคน เออกรรมของคนนั่นมันบ่บ่คือกันสร้างมาบ่คือกัน พระเจ้าจึงมาสอนว่าเป็นเพราะกรรม เออ พระพุทธเจ้าสอนให้เสียกรรม ผู้บารมีมากคนสร้างมากคนแห้งแล้ว เนี่ย เหมือนกับเรามีทรัพย์สมบัติอยู่ในโลกนี่ล่ะเออ เราเกิดมาในกระเป๋าทรัพย์บ่เงินบ่ทองนี่ล่ะเออ แล้วก็ยังตั้งอยู่เด้ หน้าพระเจ้าเด้บอกหน้าใกล้บ้านเด้ เออเขาก็เอิดหน้างามเด้ เออ ผู้คนก็ได้หน้าไกลๆว่าเขาก็บ่งาม ผลก็บ่มี ผลบ่มีก็บ่ได้ละ ผู้หน้าคนดีก็ตรงนี้น่ะมันก็มีข้องหรือไก่หน้าผลตกมากได้หน้านั่นแล้วนี่ละ อะไรบารมีของคน พูดไป นอกๆอุปมาก็ไม่ก็อยู่จังซี่ละเออที่เราเห็นอยู่นี่ละ พอไกลกันดอกตาเราเห็นอยู่หูเราหูอยู่ เออบ้านใกล้เมืองไกลก็เห็นกันอยู่ มีคนอยู่ คนรวยคนจนจะว่าคน เอ่อคนชั่วมีทุกตำบล คนรวยคนจนก็มีทุกหมู่บ้าน คนพาลก็มีทุกจังหวัดคือกันนั่นแหละมันมีอยู่แต่คนของเฮานั่นแหละมันปนกันอยู่ แต่ต่างความดีความงามสู่มือนี่กันต่างกันอยู่เฮาก็เห็นกันอยู่เออ คนต่างสู่มือเนี่ย ใช่ไหม บางคนมาถามอาจารย์มันว่าจังไดไปน้ำกันได้ หาสาย หักกันแย่งกันกับผัวกับเมียกูนี่อย่าไปเกิดร่วมกัน อาจารย์มันได้ว่า ความปรารถนานี่เป็นทางเดินของจิต แต่ว่าการกระทำคือกันบอก ผัวทำบาปหรือเมียทำบุญ เมื่อทำบุญหรือเมื่อทำบาป หรือผัวทำบาปเมียทำบาปหรือเมียทำบุญผัวทำบุญ อันต่างคนต่างทำเสมอกันนั่นไปน้ำกัน ต่างคนต่างทำบาปก็ไปน้ำกัน เออเป็นบาปคือกัน ต่างคนต่างทำความดีก็ไปคือกันต่างคนต่างประพฤติปฏิบัติทำพ้นทุกข์กับไปนิพพานเหมือนกัน ด้วยกันได้ มันอยู่ที่การกระทำ มันก็อยู่ที่คำปรารถนาเฉยๆเราก็รู้จักไปแล้วเราปรารถนาเฉยๆกับโลกนี้ถ้าเราไม่ทำ มันก็ไม่ได้เป็นเจ้า เราอยากเป็นเจ้าเป็นนายเป็นอย่างเขาก็เรียนอย่างนั้นเขาปรารถนาโลกนี้ มันจะได้บ่หนังสือก็ได้ละ เอออันไหนก็ได้ละเลขก็บ่จักเลขหนึ่งสองจักปรารถนาโลก เออก็บ่ได้คือกัน แต่ที่นั่นต้องการทำดี ที่ว่าการกระทำคือต้นเหตุ ก็จะเกิดขึ้นกับการกระทำนั่นล่ะ เออก็จะเกิดขึ้นมาเพราะการกระทำทั้งนั้น บ่ได้เกิดมาจากอย่างอื่น ที่บุญเราทำอยู่เดี๋ยวนี้ ที่เรามาอยู่นี่ เอาทำบุญเดี๋ยวนี้เอาทำบุญเออ ทำบุญมาเมื่อนี้มาเมื่อนี้มาทำบุญมาทำบุญ เอาไปได้บุญ ถ้าพูดปัจจุบันใกล้ๆเนี่ยเราทำบุญอยู่นี่ เดี๋ยวนี้คนสิหาว่าเขารักของอยู่คุณ เออทำทางมาจับเขาอยู่พี่บ่ได้พอเดี๋ยวนี้เขาอยู่พี่ มีงูเป็นพวกเป็นพุงอยู่นี่เออมีพระพ่อ แล้วมาทำบุญนั่งอยู่นี่น้ำกันอยู่นี่จะไปรักของคนใดเดี๋ยวนี้นี่ เออ นั่นน่ะมันเป็นอยู่จังซี่ มีหลักฐานพยานจังซี่ การทำบุญกุศลนี่ผลบุญส่งไปจังได ทำชั่วผลชั่วส่งไปจังได เออ ผู้เชื่อพระเจ้าว่าทำดีได้ดีนี่ผู้นี้สิไปใส่ ว่าทำชั่วได้ชั่วนี่ผู้นำคนบ่เชื่อ เออ ตายแล้วแล้วไปดอกเออ จะจะไปใส่ดอกจ้าหัวมันดอก อ่าเป็นเปรตเอาเปรตเป็นเมียนะเป็นผีเอาผีเป็นเมียนะ เป็นสัตว์เอาสัตว์เป็นผัวเป็นเมียนะนี่ ไปตกนรกเอาสัตว์นรกเป็นผัวเป็นเมียแต่เบ้าหมุนปลาบูดงไปเลยเบ้าโดยพวกจับอย่างเลย บ่เสียพระเจ้าสอนเออ คนคนบ่เสียนี่แหละพระเจ้าสอนสอน เดี๋ยวผู้เสียนะเนี่ย ไปถึงไหนครับทำบุญเนี่ยเออ ทำบาปไปถึงไหนนี่ ทำบาปก็หนึ่ง ไปเป็นเปรต สอง ไปเป็นอสุรกาย สามเป็นสัตว์เดรัจฉานสี่ไปตกนรก นี่พระเจ้าว่า อันนี้ทำบุญอย่างนั้น ทำดีอย่างนั้น ทำดีก็หนึ่งมนุษย์สมบัติ ไปเกิดเมื่อมนุษย์ เออ อุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์เป็นมนุษย์สมบัติถ้าทำบุญไปมา ไม่ไกลกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีทรัพย์สินค้าบริวารแล้วก็มียศถาบรรดาศักดิ์พระปกไปหมดตัวแนว บางคนก็ตำลงมาบางคนตำลงไปว่าเนี่ยนะผู้เสกกรรมยังมีอยู่ว่าเกิดเป็นมนุษย์ก็ตามก่อน เศษกรรมไม่ทราบกรรมยังมีอยู่เลย นู้นบอก ตาเจ็บ ปากเจ็บ เนี่ย เกิดจากมาแค่ บ่มีทรัพย์สมบัติกมู แผ่นดินที่มีความอะไรกับบ่มีวันอยู่ บ่ได้นโม ทรัพย์สมบัติที่หมู่มาหลายไปไหนก็บ่ใช่นโม เพราะเหตุใดมันคือหลายแต่แผ่นดินคือความแต่ป่าไม้คือหลายแต่คือบ่มีอย่างนั้นเขาเชื่อ ให้โยมคิดเอา ผลกรรมแต่ละคนก็คือกัน แต่ที่แน่ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติถ้าทำบุญมากมีทานมีศีลก็ไปสวรรค์ สวรรค์สมบัติ สวรรค์สมบัตินี่ มีอายุมาก ไม่เหมือนมนุษย์ มนุษย์สมบัติจะเป็นเศรษฐีก็ตามทีเศรษฐีมีความสุขเท่าฟ้าบ่ทันหวนฟ้าซ่าวิ่งตามหาบอกว่าหมดเวลาความสุขของท่านแล้วเนี่ย เออ บ่บ่หลนเลย แต่ว่าเวลานาทีหายไปทีละนิดทีละนิดชีวิตหายไปทีละน้อยทีละน้อยวันหนึ่งไม่ถึงร้อยชั่วโมง เวลาหายไปทีละนิดทีละนิดชีวิตหายไปทีละน้อยทีละน้อยอายุไม่ถึงร้อยแล้วก็ตายแน่มนุษย์ อายุเท่านี้ละ กินอาหารหากินอะไรได้ต้องสร้างบุญเรา บอกคือสวรรค์เนี่ยไกลกัน จะเป็นพระเจ้าจะต้องเรียก ครอบครองโลกก็ตามที่ อายุก็เกินร้อยปี หรือร้อยกว่าปีอย่างมากหรือหกสิบเจ็ดสิบปีเท่านี้แหละความความสุขคือแค่นี้แหละมนุษย์ ด้วยคนไหนตามที่ เพราะความตายนี่บ่เรียกหนาศพนรกบ่เรียกหนาคนบาป ความตายบ่เรียกหนาผู้ใด ภาษาเอิ้นหาว่ารับอยู่ตลอดเวลา เกิดมาแล้วเฮ้ ไม่เหมือนสวรรค์สมบัติ ผู้มีศีลมีทานมากก็ไปสวรรค์สมบัติปีในสวรรค์สมบัตินี่มาก หลายหมื่นปี เป็นแสนแสนปีหลายแสนปีกินของกินด้วย บ่ได้มาหาตีว่าอันนี้จางอันนี้เข้มเมียเฮ็ดบ่ดีผัวเฮ็ดบ่ถือปากบ่ได้มาจมมาบ่นกันกินของกินทั้งผู้หญิงผู้ชาย เป็นสุข เออ หลายหมื่นปี เมื่อหมดบุญจากเมืองสวรรค์แล้วก็ ลงมาสร้างคือเราอยู่สวรรค์นะ ลงมาสร้างบุญสร้างทานอีก ถ้าบ่สร้างบุญสร้างทานมาสร้างครอบครัวที่นี่ไปตกนรกอีกหมอนี่ ไปเป็นเปรตอีกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก ไปเป็นสุรกายอีกแน่ทำความชั่วได้หลงได้ ออกจากสวรรค์มาแล้วจบนี่ละ หรือว่ามาเกิดในศาสนาพวกนี้ เดี๋ยวพอเสียศาสนาตามนี้หรือว่าไม่ศาสนาตามที่ บอกจะบาปจะเป็นทำตัวไปอีกคือการเสียหายกัน นะ พระเจ้าจะมาไปนิพพาน เนี่ย ไปนิพพานที่ไหนไปนิพพาน ไปนิพพานเนี่ย ลบซากลบภพ ซากจบ ภพจบ คือว่าลบซากลบภพ ลบหมด เออปฏิพานคือประพฤติปฏิบัติ หาทางพ้นทุกข์เยี่ยงอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชี้ไว้ ผู้ใดถึงพระนิพพาน คือพระนิพพาน คือญาณวิมุตติผู้ใดหลุดผู้นั้นสุดยอดญาณวิมุตติก็ยอดมนุษย์เป็นผู้รับ เออผู้ใดเป็นผู้รับก็ยอดมนุษย์เป็นผู้รับ ก็คือพระเจ้าหรือสาวกของเจ้านะยอดมนุษย์ ยอดคนยอดมนุษย์ ยอดคนดีคือคนผู้ประเสริฐ ถ้านี้พบคนแรกว่าผู้ประเสริฐเลิศโลก หรือเหนือโลกหรือพ้นโลก ผู้นั้นเป็นผู้ประเสริฐถ้ายังวนว่ายตายเกิดไม่ใช่ผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐคือผู้เหนือโลกคือพ้นโลกไปแล้ว เหมือนพระเจ้าคือสาวกของพระองค์นั่นผู้ประเสริฐ แต่ว่าเป็นนิพพาน ถ้าปฏิบัติถึงขั้น อนันตมรรคผล ถ้าขั้นต่ำลงมา ได้เป็นอนาคาเรียกไปสั้นผม ไปพวกปฏิบัติธรรมนั่นนะ มีทานมีศีลมีธรรมพร้อมนั้นมีภาวนาศีลทานภาวนาครบ ไปชั้นพรหม พรหมกี่สั้น พรหมห้าสั้น พรหมห้าสั้นเนี่ยสั้นไหนแน่ล่ะ หนึ่งอัตตปา สองอวิหา สองสุทัสสีสามเสขาว่าเออ สามสุทัสสีเสขาห้าอปนิฐา ห้าสั้น สั้นไหนสั้นหนึ่งตามคุ้มถ้ำ เออ และอนาคากับคุ้มถ้ำก็เหมือนกันเหมือนกันพอไปอยู่พุทธศาสตร์ตามคุ้มถ้ำ ถ้าตามลงมาเนี่ยนะเนี่ยได้สกทาคาเนี่ย สกทาคานี่ยังเหลืออยู่ชาติเดียวตัดภพตัดชาติได้ เหลือชาติเดียว ได้โสดาเนี่ยโสดายังเหลือเจ็ดชาติ เพราะนั้น เออชาติที่เจ็ดก็ได้มรรคผลนิพพาน นี่ เรามีหวังพ้นไม่แล้ว พระเจ้าจึงสอนมามีทานมีศีลมีภาวนา ทำขั้นสูง โยปาติเตตังมหังปาโตอริโยภุคลันเตติผู้ตัดภพแล้วเป็นยอดอริยะผู้ดับทุกข์มหาศาลเสร็จแล้ว สุริโยปัญญิโตหานังเหมือนกับสุริยันบังมิปิดขอบฟ้า อันตรายเจสังเสมะอันตรายเราอื่นนอกจากภพชาติแล้วไม่มีผู้ใดทำอันตรายได้ ภพชาติเนี่ยเกิดมาครับความแก่เจ็บตายรอทำอันตราย รอเอาอยู่ทุกวันเลยไม่มีความสุข จะสูงไหนเกิดแล้วแก่แก่เจ็บเจ็บแล้วตายตายแล้วมาเกิดอีกก็ไปทุกข์อีก ก็เกิดอีกก็ตายอีกเกิดอีกตายอีกไม่มีวันจบสักที พระเจ้าจึงสอนว่าอันเนี้ยทุกมหาศาลชาติภพนี้ จึงหาทางหนีเสีย พระเจ้าสอนนี้พระเจ้าจึงหาทางหนีพ้นแล้วจึงสอนโลกสอนประชาชนให้ปฏิบัติตาม นี่พวกเราก็ อยู่ในระยะนี้ ก็เป็นศิษย์ของตถาคตเหมือนกัน หรือเป็นลูกตถาคตเหมือนกัน เป็นลูกผู้ต้นผู้กลางผู้ปลายเออพวกเราผู้ปลายตัวนี้อีกอย่างนี้ เออ นั่นนะ ทำนี่ใครปฏิบัติก็ได้ ไม่แยกหน้าผู้หญิงผู้ชายไม่แยกหน้าหนุ่มหน้าแก่ มรรคผลนิพพานได้ทั้งตั้งกันทั้งมันหมดเลยไม่ว่าผู้นี้ทำให้เข้าขาออกขาผู้ใด ไม่ได้ผูกขาดทำเลย เป็นสมบัติต่างๆผู้ใดก็พูดว่าผู้นั้นได้ ขอจะให้ถูกทางตนเอง ให้เชื่อ คำสอนพระเจ้า ตัวศรัทธานี่ตัวสำคัญเมื่อเชื่อแล้วก็ มีความเพียร มีความเพียรก็ทำไปทำไป เมื่อได้ความ ดีความชอบจากความเพียรนั้นจะ ทำให้เรา เป็นคนดีเอง เจริญเอง รู้เห็นธรรมไปเอง นั่นแหละ เพราะเราขัดสีกิเลสออกจากจิตเพราะจิตตรงนี้แต่ก่อนมันมืด มันมืดดำ เมื่อมันมืดดำแล้วหาสิ่งมาขัดเหมือนกับสิ่งต่างๆที่ของพวกเราใช้นะเพียงใช้ของเราหรือเสื้อผ้าสกปรก เราสิ่งใดมันหนึ่งมันซักมันก็ออกมันขาวออก งามออก มันดำมันสกปรกมันขุยมันขาว มีสิ่งซักฟอกออกมันก็สวยก็งามน่าดูน่าใส่ น่าชม เย็ดเหมือนกันนะเย็ดแต่ก่อนมันมืดมันดำเมื่อไม่ทำซักฟอกอยู่ไม่ถอดไม่ถอยแล้ว ทำสะร่างอยู่ตลอดเวลา มันก็มีความสวยงามขึ้นมา ความชั่วต่างๆก็จะหายหน้าไปหายหน้าไป มาหายหน้าหรือหายหนีจากจิตดวงนั้น จิตก็มีธรรมขึ้นมาจิตธรรมขึ้นมา ความชั่วต่างๆก็หายไปหายไปหายไป ละ ละความชั่ว เพราะความชั่วเป็นอะไรคือของสกปรก ใครต้องการสกปรกไม่มีมีแต่ ต้องการของสะอาดของสวยงามทั้งนั้น ถ้าจิตไม่สวยไม่งามจิตสะอาดไม่สะอาดจิตสกปรกเป็นยังไง น่าดูไหมจิตสกปรกไม่สะอาด ไม่น่าดูความโลภความโกรธเกิดขึ้น พูดก็ไม่น่าฟังเลย อาการกิริยาที่แสดงออกก็ไม่น่าดูเลย ไม่สวยเลย นั่นนะเหมือนของสกปรก เหตุนั้นเมื่อเราละออกได้แล้วเราก็เป็นคนงามคนสวย โลกไม่ตำหนิ มีแต่โลกสรรเสริญ ยกย่องสรรเสริญ ว่าเป็นคนดี โลกได้กราบไหว้บูชาก็เนื่องจากว่าคนดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเหมือนกันเราได้กราบไหว้บูชาทุกวันนี้ก็เนื่องจากความดี สาวกพระเจ้าเหมือนกัน เราได้กราบไหว้บูชาทุกวันนี้ก็เนื่องจาก คุณงามความดี ที่แต่ละตนแต่ละคนสร้างสร้างไว้ทำไว้ คนในโลกเราไม่เป็นอรหันต์ก็ตามทีถ้าสร้างคุณงามความดี หรือ พ่อแม่พ่อแก่ในโลกนี้หรือเจ้านายสร้างคุณงามความดีเราก็บูชาเหมือนกัน ถ้าการคนไม่มีศีลไม่ธรรมไม่มีความงามความดีแล้วจะไปบูชาผู้ใด ถ้าเรามีความงามความดีคนอื่นก็บูชาเราเหมือนกัน ถ้าคนอื่นมีความดีความงามเราก็บูชาคนอื่นเหมือนกัน เพราะบูชาความงามความดี ไม่ใช่บูชาร่างกายคนนี้บูชาความงามความดีเท่านั้นเรากล่าวว่าเรานึกถึงพระเจ้าพระเจ้านิพพานไปแล้วเราก็นึกถึงคุณงามความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้านิพพานไปแล้วก็ตามทีสี่คู่แปดคนตัวก็ดีเออเนี่ย มันไม่บูชาอะไรบูชาความงามความดีที่นิพพานไปแล้วก็ตามที นั่นแหละปั้นรูปไว้นี่บางคนว่าต้องปั้นรูปไว้ เออเพื่อไหว้อย่างไหว้คุณ คุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหว้คุณแท้เออ มีรูปด้วย เหมือนกับพระธรรมนั่นแหละ พระธรรมเนี่ยที่ไว้ทำไมอ่ะก็เพื่อไว้เพื่อคนดูนั่นแหละ ดูพระธรรมไม่ได้เอาพระธรรมมันมาใช่หรอกเอาธรรมมันไปปฏิบัติ นะพระธรรมยังมีอยู่เนี่ยเอาธรรมปฏิบัติเมื่อรู้ พระสงฆ์เนี่ยพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตามนั่นน่ะรักษาพระธรรมนั่นน่ะก็ได้เป็นพระสงฆ์เป็นอริยสงฆ์ได้ นั่นน่ะจะเป็นคู่กัน พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ มันเป็นครบแก้วสามประการ คือพุทธังธัมมังสังฆังคือพุทโธธัมโมสังโฆ ที่เราได้กราบไหว้บูชานี่ละพระเจ้าใช่ไหม จะลืม เออคุณ